วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางสลิสาพิรมรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี มอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการมูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ทุน โดยมีดร.สุรพล เสนบุญ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ครูอาจารย์ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมในพิธี มูลนิธิคุณพุ่มได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงคุณพุ่ม โดยมีทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่ม ช่วยเด็กๆที่เป็นออทิสติก คุณพุ่มเป็นกำลังใจที่ให้สร้างงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คุณพุ่ม ซึ่งรักเมืองไทยมาก อยากให้เด็กพิเศษคนอื่นๆได้มีโอกาสพัฒนาขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรม สงเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่องและความต้องการจำเป็นพิเศษ ดำเนินกิจกรรมในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดำเนินกิจกรรมในการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ และดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์ โดยไม่ดำเนินการเกี่ยวกับการเมืองแต่ประการใด โดยมูลนิธิคุณพุ่มได้พิจารณาจัดสรรทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มให้กับจังหวัดอุบลราชธานี โดยให้ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหน่วยงานในการดำเนินการรับสมัครผู้มาขอรับทุนการศึกษามาเป็นระยะเวลา สิบสาม ปี โดยครั้งแรกคือในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการพิจารณาจัดสรรทุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่ม จำนวน ยี่สิบห้า ทุน ทุนละ เก้าพัน บาท รวมเป็นเงิน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดอุบลราชธานีได้รับการพิจารณาจัดสรรทุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่ม จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน เก้าแสนสี่หมื่น บาททั้งนี้ผู้รับประทานทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มจังหวัดอุบลราชธานีต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทรงเห็นความจำเป็นและความต้องการพิเศษทางการศึกษาที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการ ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ให้สามารถอยู่ร่วมกันกับคนปกติในสังคมอย่างมีความสุขการพัฒนาศักยภาพผู้พิการแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติหลายเท่า ซึ่งทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องมีภาระเพิ่มขึ้น การที่ผู้ได้รับประทานทุนการศึกษาในครั้งนี้ เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลได้ในระดับหนึ่ง